สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คฮีนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online Server Global กันนะครับ ก็วันนี้นะครับถึงวันที่ผมจะได้เสี่ยงโชคกันบ้างแล้วนะฮะก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้มันมีกิจกรรม Mythic Box อยู่นะฮะก็ ผมเนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นตัวแทนของสายฟรีนะครับในการเปิดรอบนี้ วันนี้ผมจะมาเปิดตัว Mythic Box นะครับด้วยแต้มที่มาจากการออนไลน์ใน Go Channel นะครับหรือบางทีเนี่ยผมก็ได้จากไอ้พวกเปิดรูเล็ตอ่ะเออซึ่ง <coughs> ผมจะบอกว่า ไอ้สายฟรีอย่างเราเนี่ยที่อาจจะเติมเงินน้อยแล้วก็ถึงขั้นไม่เติมเงินเลยเนี่ยเราก็ยังมี Goblin Point ในการเปิดกล่องนะเออซึ่งต้องบอกก่อนว่าวิธีการได้เนี่ยเอา basic สุดก็คือเราเติม Go Channel ใช่ไหมฮะเพื่อเข้าไปที่ ห้อง Go ของเราอ่าห้อง Go เนี่ยทุกๆสิบนาทีนะครับเราจะได้แต้ม Goblin Point เนี่ยหนึ่งแต้มนะซึ่งหลายๆตัวผมก็ ได้ Go ฟรีมาก็กดซึ่ง Goblin Point เนี่ยมันจะไม่เหมือน Item Cash หลายๆอย่างครับ Item Cash เนี่ยมันจะมีอายุในการเก็บอยู่ใน Storage เนี่ยได้แค่หนึ่งปีนะครับถ้าหากเกินหนึ่งปีมันจะทำการลบไอเทมชิ้นนั้นออกแต่แต้ม Goblin Point รวมถึง W Coin นะครับมันจะไม่ทำการลบนะครับดังนั้นสายฟรีผมก็จะเก็บแบบนี้แหละนะซึ่ง วิดีโอก่อนเราคุยกันแล้วเนาะว่ารางวัลใหญ่มันคืออะไร <laughs> รางวัลใหญ่มันคือ ขน เรียกว่าขนหรือขวดดีวะ <laughs> ขวดเรียกขวดก็ได้ขนก็ได้นะก็คืออ่าขวดขนแล้วกัน ซี ห้า นะมันมีในนี้ด้วยแล้วก็มีตั๋วแลนะซึ่งตัวละครของผมเนี่ยผมต้องบอกว่าบางตัวผมเอา แต้ม Goblin Point ไปล้างผ่านแล้วมันก็จะมีแค่บางตัวที่มันมีดังนั้นวันเนี้ยผมเช็คแล้วผมจะมีแค่หกจอที่มันสามารถอ่าเปิด เจ้าตัว กล่องกล่องใหญ่เนาะเออกล่องใหญ่ได้นะฮะก็เดี๋ยวผมเอาทั้งหกตัวมาเปิดแต่แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีแต้มไม่เท่ากันนะอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้ก่อน นี่ ตัวนี้จะมีอยู่ สี่พันเก้าร้อย โอ้ยอีกนิดนึงมันก็จะถึง ห้าพัน แล้วเนาะเออเสียดายแคสผมไม่มีถึงห้าสิบอะถ้ามีห้าสิบนี่ผมจะซื้อ มีอีกไหมวะ อันนี้มีมีมีโกแจกนะครับ เออเนี่ยมีโกแจกอยู่สามวันยังไม่ได้ใช้นี่ถ้าเอาไอ้ตัวนี้ไปเข้าห้องโกแล้วก็ล็อกอินนี้วันหนึ่งมันได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยผมคำนวณให้ดูวันหนึ่งใช่ไหมอ่าหนึ่งชั่วโมง มีหกสิบนาที ทุกสิบนาทีจะได้แต้มหนึ่งแต้มก็ต้องเอาหกไปคูณหกนี่คือหนึ่งชั่วโมงนะเออหกคูณยี่สิบสี่ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม ถ้าเราซื้อโกมาแบบ ยี่สิบแปด วัน มันไม่มีแพ็ค สามสิบ วันนะ มันมีแพ็ค ยี่สิบแปด วัน คูณ ยี่สิบแปด แล้วกัน เนี่ย มันจะได้ สี่พัน แต้ม เนี่ย ถ้าใครอยากได้แต้ม Goblin Point นะครับ ผมแนะนำง่ายๆว่าซื้อโกแบบ ยี่สิบแปด วัน มัน หนึ่งพันห้าร้อย W Coin เองอ่ะ เออ ซึ่ง อ่า หนึ่งพันห้าร้อย W Coin มันตกประมาณ สามสี่ร้อย กว่าบาทนะ เออ เออ สี่ร้อย กว่าบาท มีแนวโกให้เข้าด้วย อันนี้แล้วแต่คนนะ เออ แต่ผมจะ นี่กดอันนี้นะฮะ ไป ผมเริ่มกดเลยแล้วกัน <coughs> ไอตัว <coughs> ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ตัวแรกนะฮะ โอเค ไป กดได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยว่าไอของที่ได้เนี่ย มันคืออะไร โอ้ อันนี้ไม่อยากอธิบายเลย Best of Life นะครับ คือคูณสอง <laughs> ไม่เอาได้ไหม เฮ้ย ได้ Seal of Healing เจ็ดวัน เนี่ย มันดวงดี นะครับ บางทีมันดวงดี แต่อาจจะเป็นแค่ตัวเดียวก็ได้ที่ได้อันนี้นะครับ ผมอยากได้กันแตก กันแตกมาหน่อยไหม ปั๊บ โอ้โห Best of Life นะครับ สี่ชิ้น เออ ไป กึ๊บ โอ้โห แคปซูลไฟเนี่ย หลายคนถามว่าแคปซูลคืออะไร แคปซูลมันคือกล่องสุ่มนะครับ ซึ่งแคปซูลแล้วก็ตามด้วยวงเล็บเนี่ย มันจะเป็นตามด้วยธาตุนะครับ อย่างตัวเนี้ยจะเป็นแคปซูลไฟเนาะ เรากดออกมาได้นะฮะ ช่องไม่พอแน่ เออ ช่องไม่พอเว้ย ผมกดให้ดู มันคือกล่องสุ่มในกล่องสุ่มอีกทีนึงนะครับ แต่ว่ามันจะได้พวกของธาตุนะครับ ถามว่าได้อะไรบ้าง มันก็จะมีเพนตาแกรม มีใบอัปเกรดม้วนธาตุ มีเม็ดธาตุ แต่มันก็มีโอกาสได้เม็ดแรนะ เออ คือถ้าเพื่อนๆได้ไอแคปซูลมา อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ บางทีมันอาจจะได้ของดีก็เป็นไปได้ เออ ผมเคลียร์ช่องก่อนนะ มันจะเปิดแคปซูลไม่ได้ไง ถ้าหากว่าช่องมันไม่ว่าง ไปแคปซูลไป ส่วนตัวเนี้ย เมื่อกี้เปิดสี่ครั้งใช่ไหม ผมว่ามันคุ้มแล้ว เพราะว่ามันได้ Seal of Healing อ่ะ เออ อันนี้คือ buff สีแดงนะครับ <coughs> เจ็ดวันนี่มีราคาเหมือนกัน นี่ให้ดูเจ็ดวันนะ เจ็ดวันมันจะราคา หกร้อย W coin เห็นไหม เออ ใช้ได้ โชคดีอยู่นะครับ แต่ขอให้มันโชคดีทุกตัวนะ นี่แคปซูลหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เปิดช่องพอไหม ไม่พอนะ เขาไม่ยอมให้เปิด ต้องเคลียร์ช่องก่อน เออ ตัวนี้ตัวฟาร์มนะครับ <coughs> คือการจัดตี้ของผมเนี่ย ผมจะมีตัวที่เอาไว้ฟาร์มของให้ตัวหลักนะครับ เออ เพื่อนๆก็น่าจะคล้ายๆกันแหละมั้ง ก็คือมีตัวฟาร์มเงิน ตัวเนี้ยจะเป็นแก๊งฟาร์มเงินนะฮะ เปิดจึก โอ้โห โอ้ย ไม่ธรรมดา อันนี้ก็โอเคอยู่นะอันนี้ก็คือ อ่า ตัว อัปเกรดเม็ดธาตุนะครับ ก็ตอนเนี้ยมันมันหายากนิดนึงตรงที่ว่า อ่า แต่ก่อนเนี่ยมันสามารถซื้อได้ ในร้านใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถซื้อได้แล้ว ถ้าจะได้ไอเนี่ยเราต้อง อ่า ต้องเข้ากิจกรรมบอสอะตอนตีสามอะมันคือ อ่า กิจกรรมบอส อันไหนวะ อัน อันนี้นี่ฮะ นี่ฮะ บอสกรุ๊ปเนี่ยฮะ มันถึงจะได้มานะครับ ก็โอเคเลยที่ได้อันนี้ มีราคาอยู่ นะครับ อ่ะ ตัวแรกผ่านไป <laughs> ต่อไปตัวที่สองนะ ผมขอปิดอันนี้ก่อน เออ ตัวที่สอง โอเค ตัวนี้เนี่ยผมมีแคสอยู่ด้วย ก็ใช้เลยดีกว่า นะครับ มันซื้ออันไหนอ่ะ ซื้อในไหน อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ซื้อ gem special เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อันไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้แหละ นี่ฮะ อันนี้จะมี หนึ่งพัน Goblin Point ใช้ ห้าสิบ W Coin แต่ว่า ซื้อได้แค่ หนึ่ง Account ต่อหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ ผมซื้อมา ผมก็จะเปิดได้ ห้า ครั้ง แล้วก็ใช้ด้วย ไป เปิดได้ ห้า ครั้ง อยากได้กันแตก กันแตกมาสักอันหนึ่งนะ อยากได้สักอันหนึ่งก็พอ ป้าบ <laughs> Best of Life ไอ้บ้า ป้าบ อ่า ได้ Talisman of Luck ครับ อันนี้เป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการผสมของ มันผสมได้หลายอย่าง ก็มีราคาอยู่ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ เออ บางทีอาจจะขึ้นไปสูงถึง เจ็ดสิบแปดสิบ นะ ใช้ได้ ใช้ได้ คือตัวมันฟรีอะ เลยไม่ได้ โอ้ อันนี้ อ่า แคปซูลลมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นไอแบบเมื่อกี้แหละ แต่ว่าจะได้สองชิ้นนะครับ มีโอกาสได้หนึ่งหรือสองชิ้นนะ แคปซูลเนี่ย ไป โอ้ ได้ลมมาเหมือนกัน แม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดต่อ ไปอีก อันสุดท้าย ได้ไฟคูณสอง ไอ้ตัวนี้มันโชคดี <laughs> โชคดีป่าวะ อ่า ผมขอไม่เปิดแล้วกัน ช่องมันเต็มนะครับ เออ ช่องมันมีของอ่ะ เก็บของก่อนแล้วกัน เก็บของได้อยู่ มา เปิดเลยแล้วกันนะครับ วิธีเก็บของของผมนะ อันนี้เผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้ ก็คือเนี่ย ผมจะเปิดไอ้ช่องแบบเนี้ยออกมานะครับ แล้วก็ เอาไปตั้งร้าน แล้วก็ ตั้งแบบ เหมือนขายมั่วๆฮะ เพื่อให้มันมีช่อง แล้วก็เดี๋ยวค่อย กดออกมาเวลาเราจะเอาไปโยนร้านนะครับ น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะผมสุ่มให้ดูนะเผื่อมันได้ของที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นนะครับ แคปซูลไฟ ช่องไม่พอ กินยาก่อน <coughs> กินไปเรื่อยๆ เปิดออกมาเดี๋ยวมันไม่พออีก มาประมาณนี้ก่อนหนึ่งสองไป ป้าบโอเคผมชอบอันนี้ ป้าย ป้าบโอ้ได้เหมือนกันเลยเว้ย เดี๋ยวมันจะออกแค่อย่างนี้เนี่ย เออแต่มันแต่แต่มันมีราคามีราคานะฮะเพื่อนๆเก็บไว้ขาย ได้นะผมว่าราคามัน หนึ่งชิ้นเนี่ยมันสองม่วงได้เลยปะเออผมว่าได้อยู่นะ อันนี้สแต็กกันได้นะครับเผื่อจะไม่ลกช่องไป อ่าได้อีกแล้วเฮ้ยมันจะออกแค่อันนี้อย่างเดียวเลยเหรอ ป้าบนี่ไง อันนี้จะเป็นอ่า pentagram emblem นะครับก็จะเป็นการเป็นอ่าของที่เอาไว้อัปเกรดเพนตาแกรมซึ่งการจะได้มาเนี่ยเราต้องใช้แต้ม root ในการไปซื้อที่ร้านนะครับเออแต่ว่าถ้าเราเปิดจากแคปซูลเนี่ยก็ถือว่ามีราคานะมันประมาณ สามหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน แต้ม root นะผมว่าก็ก็ก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าขายราคาคนเนี่ยก็หลักร้อยนะครับเออไปไปต่อ ป้าบโอ้ได้ห้าอันเว้ย ไปอีกที่หนึ่ง ตึก โอเค อันนี้จะเป็น อ่า elemental powder นะครับผงผงธาตุนั่นแหละ อันเนี้ยจะต้องเก็บให้ครบ ห้าสิบ อันนะครับ มันบอกว่าพอเก็บครบ ห้าสิบ อันเนี่ย เราจะสามารถสร้าง elemental capsule อันใหม่ขึ้นมาได้ มันก็คือแคปซูลแบบเมื่อกี้แหละ แต่เป็นแบบไร้ธาตุก็คือธาตุ normal เปิดออกมาก็จะสุ่มไอ้ของพวกนี้นะครับ เออ ก็ประมาณนี้ ไปแล้ว <laughs> ตัวนี้หมดแล้ว หมดแล้วปะเออ หมดแล้วนะครับ อ่า ต่อไปใครต่อ ผมเหลืออีก สี่ตัวมั้งที่มี นะครับ ที่พอมีแต้มนะ แต่แต้มไม่ได้เยอะอะ ตัวไหน อ่า ตัวหลักของผมนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวซื้อไอ้นี่มาสักอันหนึ่งดีกว่า ซื้อ ผม ผมชอบซื้อนะ ไออันที่มันเป็น หนึ่งร้อย W coin อ่ะ แม่ง บังจอ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ W coin เนี่ย ที่มันจะได้ หนึ่งพัน แต้ม Goblin Point นะครับ คือกิจกรรมนี้มากี่ครั้งเนี่ย ไอตัวนี้ผมจะได้ซื้อทุกครั้ง <laughs> ไป เปิดได้ห้าครั้งครับรอบนี้ ตัวนี้ ไปได้ กันแตกหน่อย ผมอาจจะแหลกนิดนึงนะเพื่อนๆ เปิดหลายจอจัด โอ้โห มาปุ๊บ Best of Life <laughs> ใจดำ ทำไม ทำไมใจดำจังเลย ไป ก็ยัง Best of Life อยู่นะครับ อ้าว ทำไมมันต้องติ๊กทุกครั้งเลยเนาะ ไป โอ้โห ตกใจนึกว่าอะไร มันคือแต้มรูทนะครับ หนึ่งพัน แต้ม ก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ แต้มรูทพันแต้ม ไปต่อ ได้แคปซูลธาตุดินนะครับ แล้วก็ สุดท้าย แคปซูลธาตุ Darkness นะครับ ธาตุความมืด ก็ผมขอไม่เปิดแล้วกัน ตัวนี้ของช่องมันเต็มอ่ะ เออ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว ตัวตีมอนเก็บเวลนะครับ ไป ผมข้ามไปตัวอื่นต่อ เหลืออีกสามตัว อ่า เอลเวทนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มีกดได้ห้าครั้งนะครับ แต่ว่าแคสไม่มีนะ ก็เลยซื้อกล่องที่ได้พัน point ไม่ได้นะ มาห้าครั้ง ไป ครั้งแรก Best of Life โอ้โห มาทุกงาน <laughs> มันมาทุกงาน ไปต่อ บ้าบ เขา Best of Life อีกนะครับ ไม่เอาคูณได้ไหม มีเยอะแล้ว ไป โอ้โห <laughs> ยังจะมา กันแตกนะ กันแตกหน่อยครับ ไป โอ้โห มันไม่ยอมให้สายฟรีได้เกิดเลย ไป กันแตกหน่อย ป้าบ แคปซูลไฟ <laughs> เฉยๆ นะครับ ธรรมดามาก ไม่ได้มีอะไร ไป ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้มีกี่ point เนี่ย กดได้สี่ครั้ง เอ้ย มี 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 ผมมีนี่อยู่ มีแคสอยู่ ไป งั้นก็เหมือนเดิม ผมมี W coin อยู่ เจ็ดสิบ W coin อ่ะ ซื้อ ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ย เอาตัวแบบนี้แหละกดนะครับ แล้วก็ได้ของ ได้ของดี ก็มีนะฮะ ถือว่าโชคดีมาก ไป Best of Life นะครับ ไปต่อนะ ห้าที อีกสี่ที กึ๊บ โอ้โห แคปซูลนะครับ <laughs> ไอ้บ้า คือถ้าเปิดนี้คงจะได้ ไอตัวรูนอีกอะโอเค แคปซูลไฟสองอัน เปิดอีก แคปซูลน้ำ สุดท้ายนะครับ Best of Light โอ้ ตัวนี้ได้แคปซูลก็โอเคอยู่นะ ได้สี่อัน ช่องไม่พอ <laughs> เห็นไหมไอ้พวกนี้จะเป็นแก๊งอ่ามาบัฟให้ตัวหลักนะครับ ไม่มีอะไร ตัวสุดท้าย จริงๆผมจะเหลืออีกหลายจอนะ แต่ว่าไอ้พวกนั้นมันไม่มีแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ได้ ก็ได้ห้าครั้งเหมือนกัน โอ้นี่ถ้าเฉลี่ยนี้นะ ตัวหนึ่งนี้ได้ได้ห้าครั้งเลยนะ ใช่ไหมเออ ของผมเนี่ย เมื่อกี้หกตัวก็ ก็ได้หลายสิบครั้งอยู่นะ เออ ได้ยี่สิบกว่าครั้งอ่ะ แต่อยู่ที่ว่ามีดวงไหมเออ ไป อันนี้ครั้งแรกนะครับ ป้าบ Best of Light นะ ต่อไป Best of Light อีกนะครับ ต่อไป แคปซูลธาตุดิน Best of Light นะครับ สุดท้าย Best of Light โอ้ หมดแล้วครับ <laughs> สรุปมันมีไอ้สองตัวแรกนะที่ได้ของดีนะ เออ ส่วนไอ้ตัวท้ายๆเนี่ย ของมัน <laughs> ได้แคปซูลธาตุอ่ะ เออ แต่ผมว่าสะสมไปแหละนะครับ ก็ได้ลุ้นดีครับ อันนี้สายฟรี แล้วก็จริงๆเนี่ย ช่วงเนี้ยจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยก็ออนตัวละครมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ออนตัวละครมาปุ๊บ ก็อยู่เฉยๆ เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมไอ้นี่ นี่ ออนตัวครบ แปดสิบ ชั่วโมง แล้วเราจะได้โกมาสามวันนะ เออ โกสามวันนี้ก็ถ้าออนเอา Goblin Point ก็ได้อยู่นะครับ หลายคนเนี่ยก็เปิดหลาย ไอ ดี เนาะ แล้วก็สะสมมาเนิ่นนานนะครับ ดังนั้นสายฟรีเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็มันอยู่ที่ช่วงแหละที่เราจะสะสม Goblin Goblin Point ได้นะครับ หรือว่าเราจะได้โกที่แจกฟรีมันมาตลอดอ่ะ เออ ก็ ก็ลองดูช่วงกิจกรรมกันละกันนะครับ ใครที่เล่นมิวนะ หรือเพิ่งมาเจอแล้วอยากจะเล่น แล้วก็กลัวว่าจะพลาดกิจกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็กด Subscribe ช่อง ช่องเราได้นะครับ ช่องเราเนี่ย อัปเดตกิจกรรมของมิวตลอดนะ ถ้ามันมีกิจกรรมให้เราอัปเดตนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปกดไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ย ไอ้ตัว small กับ normal เนี่ยนะครับ เออ ก็อย่าไปกดไอ้ Glory เยอะนะครับ Glory มันก็คือพันแต้มเนาะแต่พออ่าถ้าเรามีแต้มเหลือๆ อย่างมี สิบ Goblin Point ยี่สิบ Goblin Point เนี่ยมันสามารถเปิด small กับ normal ได้นะครับ small เนี่ยของดีสุดคือขวดปีกคลาสสามนะครับ ก็เป็นส่วนผสมในการสร้างปีกสามนะครับ แล้วก็จะมี Tempest Moon นะครับ แล้วก็ normal เนี่ยของดีๆหน่อย ก็จะมีพวกเนี่ย Pet Skeleton นะครับ Mini Robot แล้วก็มี บัตร Angel Soul นะครับ ก็คือไข่ม่วงนะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการเปิดก็คือ ถ้าเป็น small ใช้ สิบ Goblin Point แต่จะเปิดได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเปิดปุ๊บ รอ cooldown ยี่สิบสี่ ชั่วโมง normal นะครับ ใช้ ยี่สิบ Goblin Point cooldown สี่สิบแปด ชั่วโมงแค่นั้นเองนะ ยกเว้นไอ้กอริสเนี่ยกอรี่เนี่ยนะครับ มันไม่มีเงื่อนไขก็เปิดรัวๆได้นะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะ โอ้ <laughs> โชคดีไหมของผม เออ เพื่อนๆได้อะไรคอมเมนต์กันบอกบอกกันหน่อยนะ ใครได้ลงได้แลนะครับ หรือใครจะอวดอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ยังไง อ่า ใครที่เล่น Mu นะครับ อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรืออยากให้เราทำวิดีโออะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละนะวิดีโอนี้ลากันไปก่อน ใครเปิดกล่องขอให้โชคดีนะครับ ได้ตั๋ว rare กันเด้อ โอเค วิดีโอนี้ลากันไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ